สวัสดีเด็กๆนะคะ ในเช้าวันศุกร์ เอ่อเดี๋ยววันนี้ เราจะมาเรียนต่อในเรื่องของเมื่อวาน เมื่อวานเราเรียนไปในเรื่องของอะไรนะ
การเขียนจดหมายครับ
อ่าการเขียนจดหมายถูกไหมคะ แต่เมื่อวานเราเขียนเราเขียนเราเรียนในเรื่องของการจ่ายหน้าซองจดหมายถูกไหมคะ เมื่อวานเราเรียนในเรื่องของการจ่ายหน้าซองจดหมาย วันนี้นะคะ เราจะมาดูนะคะ การจ่ายการเขียนจดหมายเนี่ยมัน ไม่ได้ส่งแค่ให้เพื่อนบางส่วนมากเท่าที่คุณครูดูเนี่ยส่วนมากจะส่งกันให้ญาติกันทั้งนั้นเลยเนาะน้อยคนที่จะส่งให้เพื่อน แสดงว่าเยี่ยมมากเลยนึกถึงนึกถึงเขาเรียกว่าอะไรอะนึกถึงญาตินึกถึงคนในบ้านก่อนเนาะ อ้าวทีนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของคำขึ้นต้นค่ะการเขียนจดหมายนั้นนะคะเราจะแยกพันเราจะดูในส่วนของคำขึ้นต้นนั้นเราจะแยกประเภทในการที่ถ้าเราเขียนหาเพื่อนเขียนจดหมายส่งครูเขียนจดหมายหาญาติผู้ใหญ่หรือเขียนจดหมายที่เป็นทางการเราจะใช้คำขึ้นต้นว่าอย่างไร นพดลทำไมกล้องหนูมันกลับวะลูก อุ้ย กล้องหนูมันกลับหัวอ๋อเออเราจะเออเอาใหม่ เราจะมาดูว่าคำขึ้นต้นที่เราส่งไปให้แต่ละบุคคลนะคะจะต้องใช้คำขึ้นต้นอย่างไรบ้างให้เหมาะสมแต่ละฐานะและตำแหน่งหน้าที่เนาะ ไอ ข้อสองข้อสองเรายังเรายังไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเป็นของการรูปแบบการวางจดหมายเด็กๆจำได้ไหมว่าตอนเขียนที่คุณครูป ห้าหรือป สี่เคยให้เขียนการเขียนจดหมายเขาจะต้องพับหน้ากระดาษเป็นสามส่วนเคยไหมจำพอจะจำได้ไหม ได้พับไหม
ใช่ครับ
จำได้
อ่าใช่
อย่าง
อ่านั่นแหละเดี๋ยวเราจะดูกันว่าไอการวางรูปแบบจดวางวางรูปจดหมายที่เขาบอกว่าโดยจะต้องเว้นด้านหน้าประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูคาบภาพต่อไปนะคะแล้วก็สำนวนภาษาที่ใช้เนี่ยเราก็จะมาดูในการของการเขียนรูปแบบจดหมายในการเนื้อหาที่จะต้องเขียนลงไปวันนี้เรามาดูแค่คำขึ้นต้นก่อนคือข้อหนึ่งนะคะคำขึ้นต้นจะต้องใช้อย่างไรบ้างนะคะสรรพนามที่ใช้เหมาะกับฐานะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ถ้าเราเขียนหาคุณปู่คุณย่าเขียนหาคุณครูเขียนหาเพื่อนเราจะแทนสรรพนามว่าตัวเองได้อย่างไรบ้างถ้าเขียนหาเพื่อนเราจะแทนสรรพนามตัวเองได้ว่ายังไงบ้าง เธอฉันถูกไหมแต่ถ้าเกิดเขียนเอ่อหาคุณปู่คุณย่าแทนสรรพนามตัวเองว่ายังไงคะเวลาหนูเรียกแทนตัวเองเวลาคุยกับปู่ย่าตายายหนูใช้แทนสรรพนามตัวเองว่ายังไงเอ่ย หนูไหม หรืออะไร
แต่แต่ของผมก็จะเป็นคำว่าผมครับ
อ่า เป็นคำว่าผมใช่ ถ้าคุยกับผู้ใหญ่เราจะแทนคำว่าผม หนู เออ ต่อไปอันนี้ข้อต่อไปก็คือถ้าเกิดอวยพรวันเกิด สมมุติอวยพรวันเกิดเนี่ยจะอวยพรยังไงแบบนี้นะคะ อันนี้รูปแบบของการเขียนจดหมาย อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันในวันจันทร์ ส่วนตรงนี้นะคะ การเขียนจดหมายอันนี้จะดูในการวันจันทร์ ทีนี้ดูค่ะ ถ้าเกิดคำขึ้นต้น ถ้าเกิดผู้รับดูนะคะ ผู้รับจดหมาย คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องใช้คำว่ากราบเท้าที่เคารพอย่างสูง ผู้เขียนก็จะแทนตัวตัวเองว่าลูก หนู กระผม ผม หรือใช้ชื่อเล่นแทนนะคะ ผู้รับก็คือแทนคุณพ่อคุณแม่คำลงท้ายคำลงท้ายคือด้วยความ เคารพอย่างสูง เด็กๆจำคำขึ้นต้นกับคำลงท้ายให้ดีนะคะ คำขึ้นต้นคำขึ้นต้นตัวนี้กับคำลงท้ายตัวนี้จำไว้ให้ดีว่าใช้คำขึ้นต้นกับคำลงท้ายอย่างไร ถ้าเกิดเป็นญาติผู้ใหญ่คำขึ้นต้นก็จะกราบเท้ากราบเท้าจุดจุดจุด ชื่อนะคะที่เคารพอย่างสูงหรือกราบเรียนจุดจุดๆก็คือชื่อที่เคารพอย่างสูงเหมือนกัน ใช้แทนผู้เขียนก็คือหลานนะตัวหลานตัวเออหลานหนู หรือใช้ชื่อเล่นเหมือนกันเลยคำขึ้นต้นของคุณพ่อคุณแม่กับคำขึ้นต้นของญาติผู้ใหญ่จะเหมือนกันนะคะใช้แทนตัวผู้เขียนก็เหมือนกันผู้รับก็คือบอกไปว่าคือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายส่วนคำลงท้ายก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงเหมือนกันเลยอันนี้นะคะ ต่อไปแต่ถ้าเขียนให้เพื่อนหรือน้องหรือคนรู้จักหรือรุ่นเดียวกันอายุเท่ากันเราอยากจะรู้จักเขาก็ให้ใช้คำขึ้นต้นด้วยชื่อสมมติเอ่อเอกน้องรักหรือคุณ สักกรินที่รักอะไรแบบนี้นะคะส่วนแทนตัวก็คือแทนตัวฉันเนาะพี่ เอ่ออะไรดีชื่อชื่อเล่นของเราชื่อเล่นของเราเองผู้รับก็คือเธอคุณน้องส่วนดูคำลงท้ายค่ะคำลงท้ายเนี่ย ไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้และ ไม่เหมือนกันกับของญาติผู้ใหญ่และ คำลงท้ายจะเป็นบอกว่าคำลงท้ายนะคะจะเป็นด้วยอันนี้เดี๋ยวคุณครูลบคุณครูขออนุญาตลบตรงนี้หน่อย คำลงท้ายของอันนี้ จะต้องบอกว่า ด้วย
ทำไมครูเงียบ
ด้วยความด้วยความรักมีคุณครูยังไม่ได้เงียบคุณครูยังไม่ได้เงียบด้วยความรักอย่างยิ่งและคิดถึงนะคะคำลงท้ายของอันนี้เนาะอ่ะ ต่อไปสไลด์ต่อไปดูนะเมื่อกี้ผ่านอะไรไปบ้างแล้วนะใครช่วยตอบคุณครูได้บ้าง เมื่อกี้คำลงท้ายของใครไปบ้างแล้ว ผ่านไปสามอันแล้วของใครบ้าง
ของพ่อแม่ของ
พ่อแม่
ใหญ่
ปู่ย่า
ญาติอ่ะของใครอีกอันสุดท้าย
น้องหรือ
น้อง
พี่
เพื่อน
หรือเพื่อนอ่า
น้อง
อ่าต่อไปทีนี้ค่ะบุคคลค่ะ บุคคลทั่วไปบุคคลทั่วไปคืออย่างเช่นเวลาเราจะเขียนจดหมายหาใครสักคนหนึ่งเออเราจะบอกว่าเรียน ชื่อเขาจุดๆๆชื่ออะไรที่เคารพเอ้ยที่นับถือเช่นสมมติเราจะเรียน เอ่อ เรียนคุณครูที่เคารพ ดิฉันวันนี้เนื่องจากดิฉันเกิดอาการท้องเสียจึงขออนุญาตลาป่วยลาป่วยเป็นเวลาหนึ่งวันลงท้ายก็จะต้องลงท้ายด้วยว่าขอแสดงความนับถือนะคะ ส่วนพระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์อันนี้จะใช้จดหมายอันนี้ก็เฉพาะเวลาที่เราจะไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปนิมนต์ค่ะไปนิมนต์ให้มาแบบว่าทำบุญบ้านหรืออะไรประมาณนี้แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะไปเรียกว่าไม่ต้องเขียนจดหมายและแค่แบบเดินทางไปนิมนต์ถึงที่บ้านแค่นั้นเองถูกไหมคะแต่ด้วย นมัสการคำขึ้นต้นพระภิกษุสงฆ์ก็จะต้องนมัสการ ผู้แทนผู้รับจะต้องบอกว่าเป็นพระคุณเจ้าค่ะ คำลงท้ายจะต้องบอกว่าขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายอย่างเอาไว้ก่อนตัวอย่างการเขียนจดหมาย อ้าวทีนี้เด็กๆดูเด็กๆจำสไลด์เมื่อกี้ได้ไหมเอ่ยสไลด์เมื่อกี้ คุณครูว่าจำไม่ได้เดี๋ยวคุณครูกลับให้ กิตติยากิติยา กิติยาแคปอันนี้ให้คุณครูหน่อยค่ะ เริ่มจากอันไหนเอ่ยอ่ะอันนี้ เห็นกิติยาอ่ะแคปเดี๋ยวค่อยลงนะ แคปอันนี้ด้วยค่ะ แคปหรือยังเอ่ย
แคปแล้วค่ะ
อ่ะอันนี้อันสุดท้ายแคปหรือยังคะเอ้ยยังไม่อันสุดท้าย แล้วก็อันนี้ค่ะอันสุดท้าย
แคปแล้วค่ะ
อ่ะทีนี้เด็กๆดูค่ะเอาหนูกิติยาแคปแล้วลงกลุ่มแคปแล้วลงกลุ่มให้หน่อยค่ะ อ่ะดูนะคะเมื่อกี้ที่คุณครูบอกให้ไปบอกให้ไป คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คำขึ้นต้นจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรนะดูจากของเพื่อนเพื่อนส่งไปหรือยังในไลน์ อ่ะเพื่อนส่งแล้ว อ่ามีคนส่งแล้วโอเค เอ่อ เสียงไมค์จากของใคร อ้าวทีนี้ดูค่ะ เด็กๆคะคำขึ้นต้นถ้าเราติดถ้าเราหาคุณพ่อคุณแม่ถ้าเราจะเขียนจดหมายหาคุณพ่อคุณแม่เราจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรนะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรช่วยตอบคุณครูหน่อย
กราบเท้า พ่อคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพหรือเปล่าครับ
โอ้เยี่ยมมากแล้วคำลงท้ายล่ะคะ คำลงท้ายจะบอกว่า คำลงท้ายจะบอกว่ายังไงนะ
ด้วยความเคารพ
เออ อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นพระภิกษุสงฆ์ล่ะคะที่บอกไปเมื่อกี้พระภิกษุสงฆ์
นมัสการพระคุณเจ้าครับ
อ่าอ่าแล้วถ้าเกิดคำลงท้ายล่ะคะ
โอเคค่ะ
ขอขอนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะอ่ะอันนี้คือการบ้านของเด็กๆวันนี้นะอันนี้คือการบ้านของเด็กๆวันนี้เดี๋ยวคุณครูส่งลงกลุ่มให้คุณครูแคปไว้ละ อ่ะ บ้านมี อันนี้อันนี้พี่ใครเรียนออนไลน์อยู่ด้วยเหรอเสียงมาจากของใครวะ เสียงบ้านใครอ่ะมีอาจารย์ผู้ชายพูดอยู่อ่ะวริศราเหรอ หกทับสามใช่ไหม อ่ะ คุณครูแค่ถามเฉยๆคุณครูไม่ได้ดุจะรีบปิดไมค์ไปทำไมเนี่ย เอ่อ การบ้านของเด็กๆนะคะให้เอาคำที่ขึ้นต้นกับลงท้ายนะคะที่จะใช้บุคคลแต่ละบุคคลนะให้เด็กๆเอาไปใส่ในช่องตารางนะคะตีตารางแบบนี้เลยนะคะตีตารางแบบนี้เลยแล้วก็เขียนว่าคำขึ้นคำคำขึ้นต้นที่ใช้กับคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ น้องหรือเพื่อนบุคคลทั่วไปพระภิกษุทั่วไปเนี่ยเราจะใช้คำขึ้นต้นว่าอย่างไรบ้างแล้วถ้าเกิดเป็น คำลงท้ายที่จะต้องใช้ใช้คำลงท้ายอะไรบ้างนะคะ อันนี้ยังไม่เอา อ่ะ มีใครสงสัยไหมคะ ไม่มีถาเฟิร์สถาอยู่ไหนเนี่ยเฟิร์สถา เฟิร์สถา
นั่งอยู่ที่เดิมนี่ไงครับ
เข้าใจไหมครับ
อืม
คุณครูให้ทำอะไรเอ่ยงานวันนี้
เออ
ให้เขียนอะไร
ไหนว่านั่งอยู่ที่เดิมไง
นั่งอยู่ที่เดิมก็จริงแต่เมื่อกี้
อย่าพึ่ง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 พอพอ
ไป
พอพอคุณครูถามว่างานการบ้านวันนี้คุณครูให้เฟิร์สถาทำอะไรครับ
อืม อ่า
อ่ะสรุปให้อีกรอบนะคะการบ้านวันนี้ดูจากในรูปภาพที่คุณครูส่งให้ในไลน์เสร็จแล้วให้ดูคำขึ้นต้นคำลงท้ายนะคะที่ใช้แต่ละบุคคลไม่ใช่เอาคำขึ้นต้นของคุณพ่อมาตอบในคำขึ้นต้นของพี่เอ่อของน้องหรือเพื่อนนะแล้วเวลาคุณครูตอบกลับไปว่าผิดทำมาใหม่กรุณาทำมาส่งใหม่ด้วยนะคะพอถึงวันเสาร์ที่คุณครูจะต้องส่งรายชื่อให้คุณครูประจำชั้นเขาเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาทวงว่าคุณครูยาคะหนูส่งแล้วทำไมคุณครูไม่ตรวจให้ก็ติไปแล้วว่ามันผิดก็คือต้องแก้กลับมาส่งนะคะแต่ถ้าอันไหนมันเล็กน้อยอย่างเงี้ยบางทีคุณครูก็ไม่ได้ต้องฟิตขนาดนั้นเนาะก็เช็คให้แต่ถ้าเกิดคนไหนผิดเยอะอย่างเงี้ยเออก็จะให้แก้กลับมาส่ง อ่ะ งานวันนี้มีใครมีใครสงสัยไหมคะ เออขอทวงทวงงานอีกรอบนึง เมื่อวันจันทร์งานเมื่อวันจันทร์คือข้อสอบนะคะคืองานที่จะต้องสอบนะคะ ข้อละสิบคะแนนเพราะฉะนั้นวันเสาร์นี้จะมีหนึ่งช่องก็คือช่องวันจันทร์จะเป็นเกี่ยวกับจะเป็นคะแนนไปจะไม่ได้ติ๊กถูกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาตามด้วยเพราะคนที่ส่งอ่ะบางคนส่งน้อยมากเลยอ่ะงานสัปดาห์นี้ส่งมาส่งบางคนส่งมางานวันพุธกับส่งงานวันอังคารแต่ไม่ส่งงานวันจันทร์คุณครูก็งงอ่ะ โอเคงั้นวันนี้ มีใครสงสัยอะไรไหมหากไม่มีใครสงสัยอะไรคุณครูจะ ไปแล้วนะ จะได้ให้เด็กๆไปทำงาน
กูจะบายบายแล้ว
มีไหมคะ อืม มีไหมคะวันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายแล้วเรามารอรุ้นกันว่า โรงเรียนเราจะได้เปิดไหม เราจะได้มาเรียนวันพฤหัสศุกร์เสาร์ไหม
ไม่ นะ ไม่จริง
ไม่เหรอ ไม่อ่ะคุณครูเบื่อสอนออนไลน์แล้วเนี่ยคุณครูอยากสอนที่โรงเรียนแล้ว
ได้
พฤหัสศุกร์เสาร์ก็เรียนเฉพาะสี่ห้าหก
ได้ข่าวว่าโรงเรียนอันอื่นจะเปิดด้วยอ่ะ
อืมใช่แต่โรงเรียนเราก็แบบที่เคยแบบที่ให้คุณพ่อคุณแม่ทำแบบสอบถามไงว่า เออสี่ห้าหกจะมาเรียนวันพฤเรียนวันพุธเอ้ยเรียนวันพฤหัสศุกร์เสาร์หนึ่งสองหนึ่งปหนึ่งปสองปสามจะเรียน จันทร์พุธศุกร์
คุณครูคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเปิดแล้ววันเสาร์จะใส่ชุดอะไรเหรอครับครู
น่าจะ ไปรเวทมั้งมั้งนะมั้งมั้ง
นักเรียน ไพรเวท
หรือจะเขาจะจัดตารางแบบไหนต้องว่าอีกทีชุดไปรเวทก็คือชุดเล่นไง
ชุดอะไรอะครูชุดไพรเวท
ครูครับ
เย
ครับ
้
พี่ผมเปิดปีหน้า
ผมจะใส่
อะไรนะ
พี่ผมเปิดปีหน้า
ที่ผมเปิดปีหน้าก็อีกเดือนหนึ่ง อีกไม่กี่อาทิตย์มันก็จะปีหน้าแล้ว
อี
อ่ะ โอเคค่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวไปทำกับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอประกาศหน่อยครับ ในเดือนหน้าวันที่ห้าเนี่ย จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วนะ
ยี่สิบห้า ไม่ใช่สิบห้า อ่ะโอเค
ฮะ
งั้นวันนี้ไม่มีใครสงไม่มีใครสงสัยเรื่องงานภาษาไทยของคุณครูแล้ว คุณครูจะไปแล้วนะคะ งั้นก็สวัสดีค่ะ
ครับ